เอาแล้วก็ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาต่อที่บ้านนี้เลย เอ้า เฮ้ย เอาแล้วอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยตายได้ไง เดี๋ยวคลานก่อน ดีที่ป้อมปืนมันไม่เปิดนะ ป้อมลูกซอง แล้วผมตายได้ไงวะ งงเลย มาวันนี้ก็ เป็นวันที่เราจะเรดบ้านนี้แล้ว ก็ มันก็ผ่านมา2วันเลยนะเซิร์ฟนี้ ที่ผมเข้ามาเล่นครั้งก่อน เดี๋ยววันนี้ก็จะไป เรด นี่เดี๋ยวขอไปส่องดูก่อนนะ ว่าบ้านมันทำแบบเพิ่มยังไงบ้างเนี่ย เมื่อกี้ก็ตายซะก่อนเลยเนี่ยโคตรงง บ้านมันก็เหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าศพเรายังอยู่เปล่านะ แต่ก็ดีครับที่ผมเอาเกราะกระดูกกับปืนฟาร์มาสมา ยังอยู่ไหม ฟับ นี่อยู่ดีโอเค นึกว่ามันจะเก็บไว้ละ เอ๊ะ ป้อมปืนก็ไม่เปิดนะมันก็ น่าจะอยู่บ้านแล้วไป มาส่องดู อันนี้บอกแล้วว่าพวกน้องมันก็ชวนมันเรดแบบมาเรดหลายรอบแล้วนะแต่ว่า ผมก็บอกไปว่าเก็บระเบิดก่อนแล้วก็รอจัดบ้านนี้เลยไง ตอนนี้ระเบิดก็มีหลายลูก ก็ น่าจะเรดได้แล้ว เดี๋ยวมาส่องดู นี่ มันก็มีอัปเกรดเพิ่มเติมนะ โอเค ก็ยังเหมือนเดิมนะจากครั้งก่อนที่ผมมาส่อง เรียบร้อยแค่นี้ ก็น่าจะไม่ยาก แต่ก็พวกน้องมันก็ไม่มีลูกบ้องนะ งั้นเราก็ต้องมีแค่ C4 แล้วเนี่ย มีตัวนอน โผล่เท้ามา นี่แค่นี้แหละบ้านนี้ ตอนนี้มันก็ไม่ออกมานะ รอบก่อนที่ผมมาก็ วิ่งรอบบ้านมันก็ออกมาละ มาเดี๋ยวเราก็ไปกลับไปเอาระเบิดก่อนนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาอะไรมา เดี๋ยวกลับก่อนแล้วก็มาเรททีเดียวง่ายๆ เอาแบบรวดเร็วด้วย ไปต่อเลย ยังกลับไม่ถึงบ้านเลยเนี่ยพวกน้องมันมาละ แต่ก็ไปครับไม่รู้ว่ามันอ่อนเปล่านะ เราก็มีแค่เซตกระดูกกับ ฟาร์มาเองเนี่ย แต่พวกน้องมันมาเลยไง นี่ มีการจะสร้างแคมป์ด้วย เยี่ยม ไม่รู้ว่ามันเอาเซตมาให้ผมเปล่านะ ถ้าไม่มีนี่จบแน่ นี่ครับระเบิด ได้ก็หลายลูก C4 ก็ใช้ได้ แค่นี้บอกแล้วว่าเหลือเฟือ บ้านมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ โอเค แล้วผมจะเรทยังไงวะ มีแค่เซตกระดูกเนี่ย มันก็น่าจะออนเลยครับ เอ๊ะเอาเซตน้องมันมาใส่ เซตไฮ นี่ M4 แล้วก็ให้น้องมันใช้เซตกระดูกที่ผมเมื่อกี้เนี่ย เอาไป
Nice!
เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ กี่ลูกแล้ววะเนี่ย น่าจะเหลือแล้ว C4 บอกกันเลยไงว่าเยอะจริง เพราะว่าทำมาเรททีเดียวไง ไม่ได้เป็นหลังอื่นเลย นี่ มาเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปลองเรทเล่นๆดู เอาไดไปสัก 30 ลูกแล้วกัน มาดูว่ามันอยู่บ้านเปล่า นี่ ไอ้นี่มันไว้ใจไม่ได้ไง รอบก่อนที่ผมมามันก็อยู่ในบ้าน ต้องแบบลองเจาะดู มันก็ถึงจะออกมา มา ป้อมปืนก็ยังไม่เปิดนะ ไม่รู้ว่าไม่เปิดหรือว่าไม่มีกระสุนวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไง อยู่จริงด้วย เป็นไงล่ะ ใครบอกว่ามันหลับ นี่แหละ เอาวะ เมื่อกี้มันก็ น่าจะได้ยินเสียงฮอพวกน้องมันนะ นี่เป็นไง ออกมาเลย อยู่ในกรงไม่ออกมาแล้ว แล้วก็ ไปเจาะเลยละกัน เอาไดไปหยอกเล่นก่อนนะ ในตัวก็มี 30 ลูกเนี่ย มา แล้วก็ยิงกับมันซะก่อน โคตรหน่วงเลยว่ะ เฮ้ย ร่วงไปแล้ว ได้ AK มา แล้วก็ เอาเซตให้น้องมันนะ น้องมันก็ใส่แค่ กระดูกของผมเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวจะไม่รอดเอา
Follow me.
อันนี้พวกน้องมันก็ออนแค่100กว่าชั่วโมงเองนะ แต่ละคนเนี่ย นี่เราก็ต้องนำพวกเขาแหละครับทุกคน เอาไป แล้วก็เหมือนกับอีกคนกำลังจะมานะก็4คนแล้ว ไปเลย นี่คนนี้ก็มีบินด้วย อีกคนก็อยู่นอกบ้านแล้วต้องขับฮอเข้ามา มาลองเจาะก่อนสักผนังหนึ่ง รอมันออกมานะ มันอยู่แต่ในบ้านเลยเนี่ย มาซะเจาะไปแล้ว มีแบบปะ ยิงอะไรของมันวะน่ะ มันนึกว่าผมอยู่ตรงนั้นเหรอ ดูดิ อยู่นี่เว้ย พวกน้องมันเอาหอมาละ โอเคผมว่าแล้วก็ กลับไปเอาระเบิดแล้วก็เรดเลยแล้วกันนะ ไปเรดเลย อีกคนก็มาถึงเลยนะ เพื่อนพวกน้องมันเนี่ย นี่เริ่มเปิดป้อมแล้วดูดิ แล้วก็มันไปยิงเพื่อนตัวเองด้วยป้อมปืน มารู้ว่าเราจะเลทได้ไง ต้องเอาแล้ว เอาใช้ไปเลย มาเอาไปทีเดียวแล้ว C4 กับไดเนี่ย เอาให้หมดมี 66 ลูก เหลือเฟือแล้วบ้านแค่นี้ แล้วก็เอาไป ป่า มันก็น่าจะอยู่แค่คนเดียวแหละ แล้วก็สบายไม่ต้องยุ่งยาก นี่ มันลากเป้าแน่นอนดีที่ยิงก่อน โอเค บ้านหลังนี้มันก็น่าจะใหญ่สุดเลยนะผมว่า ในเซิร์ฟมันก็ไม่ค่อยมีบ้านเลยไง ไอ้นี่แหละที่จะรวย มาไปเปิดประตู เดี๋ยวน้องมันก็เข้าไม่ได้อีก มันก็มีคนที่ไม่มีเครื่องร่อนนะก็ ต้องเปิดทางให้มันแหละ ป้า บอกว่าจะ raid ละเดี๋ยวเราก็ ไป raid เลยละกัน ต้องบอกด้วยนะเดี๋ยวพวกมันไม่รู้ ไปเลย ทำอะไรของมันวะน่ะ จะปิดหรือว่าทำอะไรวะ มีลากป้อมมาด้วย แต่ก็ดีที่มันมีนี่เนี่ยมันก็ เราก็น่าจะไม่โดนยิง นี่ไม่มีปืนเราก็ไปเลย มองอะไรจ้า มาเจาะแล้ว เฮ้ยมีรื้อ โอเคตายไปละ เจาะไปเลย มีป้อมไหม ยิงเตียงก่อนเลยครับ โอเค ไม่มีป้อม เจาะต่อไปเลย โอ้ย มีลากป้อมมาดูดิ พังไปซะ ตายไป โอเค มีประตูเดียวแล้วน่าจะบิ้วเลยนะ พังไป ยังมีป้อมอีกเหรอ โอ้ย มันลากป้อมมาอีกแล้ว ระเบิดอะไรวะ น้องมันเรดบิลแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้ว บิวน่าจะแตกเลยนะป้อมไม่ยิงพี่เนี่ย นี่ โอเคบิวแน่นอนครับเรียบร้อย แตกไปแล้ว มาดูว่ามีบิวเชื่อมเปล่านะ นี่มีเกิดมาอีก เอ๊ะ มารื้อแล้ว ไม่ต้องรอ รื้อไป ผ่านไปซะ หนีไปแล้วหรือต่อไป ผ่านไป เอ้าตาย โอเครื้อต่อ เราก็ไม่ต้องรอ ได้บ้านก็รื้อไปเลย โห โคตรหน่วงเลย ของน่าจะเยอะผมว่า ดูดิ รื้อแต่ละอย่างนี่อย่างแหลก เรียบร้อยพังแล้ว ตรงนี้ยังเหลือ โอเค แค่นี้แหละบ้านมัน ซีโฟก็ ยังเหลืออีกหลายลูกมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ พังไปซะ เอ๊ะ เดี๋ยวมาไล่ดูของครับดูจากทรงก็น่าจะเยอะ โอ้โห ซีโฟก็ เกือบ 30-40 ลูกเลยเนี่ย เอาเรื่องเลย เดี๋ยวทำของเก็บของก่อนแล้วกันครับแล้วก็ มาไล่ดูทีเดียวว่าได้อะไรบ้าง ของไม้พอนะ กล่องใหญ่ก็ยังทำไม่ได้ นี่ลูกบ้องโอ้โห3ลูกเอง เฮ้ยได้อยู่ ซีโฟ เฮ้ย เรียบร้อยอย่างเยอะ ของเรทมาแล้วนี่ไง ดีที่มาเล่นบ้านมันก่อนโอ้โห รวยแล้วตอนนี้ มันก็ น่าจะเรทบ้านใครสักหลังหนึ่งนะเนี่ย สามีของเรทแต่ก็ เรามาเรทก่อนไง ดูดิ โอ้โห80กว่าลูกเอาวะ เยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะเมื่อกี้ก็มี 50-60 เองที่พามาตอนนี้ก็ได้อย่างเยอะเลยครับตอนนี้ก็เอาไปเรทต่อได้เลยนะไม่รู้ว่ามีบ้านอีกเปล่านะ มาเดี๋ยวมาไล่ดูของ นี่ ตามนี้แหละก็ ไล่ดูทีละกล่องมันก็ไม่มีกล่องใหญ่นะ ไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะก็ดูไป มันก็เยอะ ไอ้พวกนี้มันก็ชอบเรทด้วยไง เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนกับ นี่ ยังไม่เคยได้ โอ้โหใส่ได้ด้วยกระสุนสีฟ้าของใหม่ เดี๋ยวค่อยใช้ โอเค ตามนี้แหละทุกคน เราก็กลับบ้านก่อน เอาของดีเข้าบ้านก่อนที่เราจะตาย โอเคก็ แค่นี้แหละของบ้านมันก็ น่าจะรวยกว่าบ้านเราอีกนะ มาเราก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ทำระเบิดแล้วก็ มาเรดนะ นี่ มา85 ลูก C4 กับไดอีก 40-50 ลูกก็ เจาะต่อได้เลยเดี๋ยวค่อยหาบ้าน มาแล้ว บ้านเราก็ ถึงจะผ่านไป2 วันก็ยังเหมือนเดิมก็ ยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลยนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นด้วยไงก็เข้ามาแป๊บเดียวดูบ้านก็ นี่แหละมาเรด ส่วนพวกน้องมันก็เล่นอยู่ไง เก็บไป80 ลูก เดี๋ยวทำแบบว่าเยอะๆแล้วก็ไปไล่ล้างเซิร์ฟได้เลยครับขนาดนี้เนี่ย ได้ก็50 ลูกเอาวะ รวยจริงๆ ถ้าเจอบ้านเดี๋ยวก็ค่อยจัดต่อนะ ตอนนี้ก็เก็บในบ้านไว้ก่อน โอเค เก็บเซตไว้เลยครับเราก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะ โอเคก็ตามนี้แหละวันนี้ก็ มาช่วยพวกน้องๆมันเรดนะ นี่พวกมันก็เล่นอยู่เซิร์ฟนี้ไงเล่นกันอยู่ 2-3 คนมันก็ ไม่รู้ว่าเรดไม่เป็นว่ายังไงผมก็มาช่วยแหละนะ โอเคก็ตามนี้เลยครับสำหรับวันนี้ไว้เราก็ค่อยเจอกันใหม่ในวันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ ไปละ